ห่าน สองพัน ตัวถูกใช้ถอนหญ้าในสวนผลไม้ สามร้อยสิบสอง ไร่ ห่านขาวราว สองพัน ตัวได้ถูกมอบหมายหน้าที่ให้มาถอนหญ้าที่ไม่มีประโยชน์ที่ขึ้นแซมตามแปลงเพาะปลูกผลไม้ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่จีน โดยสำนักงานข่าวซินหัวไทยรายงานว่านิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อบูรณะการฟื้นฟูทะเลทรายให้เป็นมิตรต่อการเกษตรและสิ่งแวดล้อม โดยห่านพวกนี้มีหน้าที่เล็มหญ้าที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของต้นไม้ในสวนผลไม้ที่มีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยสิบสอง ไร่ อีกทั้งมูลของพวกมันยังถูกนำไปใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อีกด้วย การนำห่านมาใช้ถอนหญ้าครั้งนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนงานกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านบาท และห่านทั้งหมดนี้จะถูกนำไปขายต่อในราคา หนึ่งจุดสามหก ล้านบาท
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ